ชุดปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับใบพัดทองเหลือง EBARA นะครับ แบรนด์จาก EBARA นะครับ ขนาด รุ่น แปดสิบคูณหกสิบห้า นะครับ พี เอส เค นะครับนี่ฮะ ประกอบเข้าแท่นเป็น complete set ไว้นะครับ ขนาด สิบ แรงม้านะครับ เมนท่อ สาม ออก สอง ครึ่งนะครับ EBARA ปั๊มนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ปั๊มหมุนนิ่มพร้อมใช้งานนะครับ เซตนี้เข้ามาด้วยกัน เจ็ด ตัวนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการหาปั๊มน้ำไว้ใช้งานนะครับ สวนเกษตรโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ น่าสนใจนะครับชุดนี้ สาม ออก สอง ครึ่ง สิบ แรงม้านะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ at sign นะครับ เค พี เอส ดอท machine นะครับ เป็น Official Line ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวไปรับปั๊มนะครับ ชุดนี้พร้อมใช้งานนะครับ